สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 กำหนดนโยบายในการขับเคลื่อนเพื่อสนองตอบต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข โดยการใช้รูปแบบ 1 กลยุทธ์ 4+1 มิติ 8 นโยบาย ซึ่งหมายความว่า 1 กลยุทธ์คือเด็กสระบุรี 1 เรียนดีมีความสุขเป็นที่ 1 4+1 มิติหมายความว่ามิติที่ 1 ที่จะต้องขับเคลื่อนให้เกิดคุณภาพก็คือมิติด้านผู้เรียน มิติด้านผู้เรียนขับเคลื่อนทั้งหมด 5 นโยบายคือนโยบายอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย นโยบายคิดคำนวณเก่ง นโยบายภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นโยบายประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และนโยบายเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัย มิติที่ 2 ที่จะขับเคลื่อนให้เกิดคุณภาพก็คือมิติด้านครู ซึ่งมีนโยบายในการขับเคลื่อน 1 นโยบายคือ นโยบายจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning มิติที่จะขับเคลื่อนมิติที่ 3 คือมิติด้านผู้บริหารสถานศึกษา โดยมีนโยบายในการขับเคลื่อน 1 นโยบายคือ นโยบายลดเพิ่มสร้างโอกาสทางการศึกษา และอีกมิติหนึ่งที่จะต้องพัฒนาให้เกิดคุณภาพก็คือ มิติด้านสถานศึกษา โดยมีนโยบายสำคัญในการขับเคลื่อนก็คือ นโยบาย 1 โรงเรียน 1 ซอฟต์พาวเวอร์ ทั้ง 4 มิติขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดคุณภาพ โดยเราจะขับเคลื่อนไปพร้อมกันกับการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติ นั่นก็คือบวกหนึ่งนะครับ ก็คือภาคีเครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกันนะครับ ทีนี้ในการขับเคลื่อนด้วยรูปแบบ 1 กลยุทธ์ 4+1 มิติ 8 นโยบายนี้ จะนำไปใช้ขับเคลื่อนตามแนวทางนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา และลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขเป็นผู้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด และฉลาดทำต่อไป ขอบคุณครับ
นโยบายลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 พัฒนาและต่อยอดวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดให้มีทีม PA Support และมี Line Official DPA ในการให้คำแนะนำครูและบุคลากรทางการศึกษา กรณีขอมีเลื่อนวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลการดำเนินงานครูและบุคลากรทางการศึกษา ยื่นคำขอมีเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ 71 ราย อนุมัติแล้ว 62 ราย ชำนาญการพิเศษ 22 ราย อนุมัติแล้ว 15 ราย และผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ 1 ราย อยู่ระหว่างประเมินผล
ย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษากลับคืนถิ่น กลับภูมิลำเนา ได้ประชาสัมพันธ์ตำแหน่งว่าง และหลักเกณฑ์การขอย้ายด้วยระบบ TRS ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพจกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่ม LINE ผลการดำเนินงาน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ยื่นคำร้องมายังสพปสระบุรีเขต1ได้รับการพิจารณารับย้ายตามตำแหน่งว่าง ยื่นคำร้องขอย้ายภายในและต่างเขตพื้นที่การศึกษา 88 ราย ได้ย้ายตามคำขอ 6 ราย
พัฒนาและต่อยอดการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และเห็นผลเป็นรูปธรรม โดยการขับเคลื่อนสถานีแก้หนี้ครู ใช้หลัก 3-4 โมเดล Consult Coordinate และ Control มีการประสานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสระบุรี รวมทั้งพัฒนาองค์ความรู้ด้านการเงิน ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบ e-learning หลักสูตร Money Coach ผลการดำเนินงานสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินได้ 2 ราย จากผู้ลงทะเบียน 14 ราย
จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ ให้เพียงพอและเหมาะสม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดหาอุปกรณ์ให้สถานศึกษา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้งบประมาณเงินอุดหนุนรายหัว จัดหาอุปกรณ์ DLTV ให้สถานศึกษาขนาดเล็ก และขอรับการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอน จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน บริษัทเอกชน และผู้ปกครอง
ดำเนินการยกเลิกครูเวรอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ชีวิตและความปลอดภัยของครูสำคัญกว่าทรัพย์สิน ครูมีเวลาจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยแจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดติดกล้องวงจรปิดประสานความร่วมมือกับตำรวจในพื้นที่และผู้นำชุมชน และประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยในช่วงกลางคืน จัดทำมาตรการความปลอดภัยของโรงเรียน และแผนเผชิญเหตุ พร้อมรายงานผู้บริหารอย่างสม่ำเสมอ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้จัดสรรอัตราจ้างนักการภารโรงให้โรงเรียนครบทุกแห่ง มาช่วยรักษาความปลอดภัย เพื่อลดภาระครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีระบบสนับสนุนในการนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน ได้แก่ Smart Office Big Data SRB1 OBEC Asset e-Money ประชุมออนไลน์ Google Meet Zoom และ Google Form ในการจัดเก็บข้อมูลจากสถานศึกษา
แก้ปัญหาการขาดแคลนครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยเกลี่ยอัตรากำลังอัตราจ้างสายงานการสอนเข้ามาทดแทนสถานศึกษาที่มีอัตรากำลังครูต่ำกว่าเกณฑ์ ผลการดำเนินงานสามารถแก้ไขปัญหาสถานศึกษาได้ 22 แห่ง
นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง จัดหาระบบอินเทอร์เน็ต ให้สถานศึกษาในสังกัด ครบทุกแห่ง ที่สามารถเข้าถึงในการสร้างสื่อ และใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ ในการจัดการเรียนรู้
ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา ให้มีโอกาสได้รับการศึกษา
ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย Zero Dropout ได้จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ให้ความสำคัญในการค้นหาช่วยเหลือส่งต่อ และได้จัดตั้งศูนย์ประสานงาน พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง และติดตามเด็กตกหล่นและออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ 180 คนจาก 2,445 คน
สพป.สระบุรีเขต 1 มีโรงเรียนคุณภาพจำนวน 8 แห่ง ได้สนับสนุนพัฒนาให้โรงเรียนมีผลการประเมินสูงขึ้น ภาพรวมโรงเรียนคุณภาพ ผลการทดสอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยวิชาวิทยาศาสตร์ มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลการทดสอบทั้ง 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา
พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์ และมีเหตุผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้โรงเรียนสำรวจวัดแววนักเรียน จัดทำทะเบียนครูแนะแนว และจัดอบรมเชิงปฏิบัติการใช้คู่มือในการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศด้านพหุปัญญาของผู้เรียน
พัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบโจทย์ ศักยภาพผู้เรียน โดยมีระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate สร้างความรู้ความเข้าใจแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา การประเมินผลการศึกษาผ่านธนาคารหน่วยกิตหรือ Credit Bank และสนับสนุนโรงเรียนขยายโอกาสในสังกัดดำเนินการ ศึกษาและจัดทำหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และมีการนิเทศติดตามประเมินผล ผ่านการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ
พัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn จัดทำโครงการส่งเสริมการมีรายได้ให้แก่นักเรียน ทุนแลกงาน พร้อมทั้งส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาในสังกัด จัดทำโครงงานอาชีพให้แก่นักเรียน
จัดให้มีอาหารสำหรับนักเรียนเพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้ให้โรงเรียนในสังกัด มีการบริหารจัดการเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวัน จัดหาอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์
ส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยกับผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จัดอบรมระบบมาตรฐานความปลอดภัย และทักษะในการรับมือด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบ 4 กลุ่มภัย มีผลการดำเนินงานดังนี้ มีแผนเผชิญเหตุ และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ จัดให้มีครูที่ปรึกษา นักจิตวิทยาประจำโรงเรียน อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียน ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด การป้องกันอุบัติเหตุ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สระบุรี เขต 1 สร้างโอกาสทางการศึกษาให้นักเรียนทุกช่วงวัย โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาบูรณาการ ประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต ผ่านกิจกรรม 1 โรงเรียน 1 โครงงานอาชีพ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี เตรียมความพร้อมเพื่อการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากลพิซซ่า โดยบูรณาการร่วมกับกิจกรรมในห้องเรียน และส่งเสริมให้ครูแกนนำทั้ง 3 โดเมน ประยุกต์ใช้เกมิฟิเคชันในการจัดการเรียนการสอน ควบคู่กับการนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ไปใช้ในห้องเรียน เพื่อต่อยอดการพัฒนา และส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ได้เข้าร่วมแข่งขัน และได้ตัวแทนเขตไปแข่งขันระดับภูมิภาค จากโรงเรียนบ้านธารทองแดง มีการจัดแข่งขัน PISA Teacher Gamification Awards และมีตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา การนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ ได้ส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดนำสื่อแพลตฟอร์มที่ทันสมัย มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตัวอย่างเช่น OBEC Content Center คลังสื่อสปป.สระบุรีเขต 1 DLTV ส่งเสริมครูผู้สอนในทุกระดับชั้น นำ AI มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ Canva ChatGPT Gemini ClassPoint และ Grammarly และนักเรียนสามารถใช้งานแพลตฟอร์ม AI ได้ด้วยตนเอง
นอกจากนี้ยังได้มีการขับเคลื่อนนโยบายภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร โดยจัดทำแนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน รวมถึงอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาการจัดการเรียนรู้วิถีอนาคต ผ่านแพลตฟอร์มสื่อการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เพื่อส่งเสริมให้ครูผู้สอนสร้างสื่อ นวัตกรรม ผลการดำเนินงาน ครูผู้สอนและทีมงานสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข และนโยบายสุขาดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุขได้แก่ จัดให้มีการแข่งขันกีฬานักเรียน จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเพื่อส่งมอบของขวัญและความสุขให้กับผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนแห่งความสุข สุขาดีมีความสุข จัดให้มีการประเมินเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำของโรงเรียนในสังกัดครบทุกแห่ง และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้คัดเลือกโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุขจำนวน 13 แห่งด้วย และได้แจ้งให้โรงเรียนในสังกัดขับเคลื่อนโครงการอย่างต่อเนื่อง ด้วยการบูรณาการในวิชาการเรียนการสอน การเน้นย้ำ 5 ส เพื่อไปสู่เป้าหมาย เด็กสระบุรี 1 เรียนดีมีความสุขเป็นที่ 1